อันนี้เราก็เริ่มเห็นโครงสร้างของรากแล้วนะครับ สวัสดีครับ พบกับ chamnan Channel อีกครั้งนะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ก็คงจะรู้จักกับต้นเพรมน่าไต้หวันกันพอสมควรแล้วนะครับ สำหรับผมก็ พอมีต้นเพรมน่าไต้หวันอยู่บ้างนิดหน่อย แต่ก็ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ มาเอาต้นเพรมน่าไต้หวันนะครับ ที่ ผมปลูกไว้ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ต้นก็พอที่จะเอามาทำเป็นโครงสร้าง น่าจะได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็จะเป็นกอนี้นะครับ เพรมน่า ที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ ผมก็ปลูกไว้ในกะละมังนะครับ เดี๋ยวมาลื้อดูกันนะครับว่าที่ปลูกไว้โตประมาณไหน เพรมน่าเป็นต้นไม้ที่ขยายพันธุ์ง่ายนะครับ แค่ โน้มกิ่งบางกิ่งออก ลงมานะครับ กิ่งที่ยาวเงี้ยครับ เอามาขวางดินก็สามารถจะเป็นลำต้นเป็นต้นใหม่ได้แล้วนะครับ นะฮะ ก็ทำให้มีรากงอกออกมาได้ แค่ โน้มออกมาแล้วก็ฝังดิน อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆวิธีหนึ่งนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะนำไปใช้ ก็ได้ต้นเพรมน่าเพิ่มขึ้นมานะครับ ด้วยวิธีการโน้มกิ่งมาฝังดินนะครับ แบบนี้ได้รากได้ต้น โดยไม่เสียไม่ตายแน่นอนนะครับ จากเพรมน่าหนึ่งต้นนะครับ เราก็จะได้ต้นที่ไม่มีรากแล้วบ้าง แล้วก็มีกิ่งอีกเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวพวกนี้เราก็จะเอาไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ ตรงนี้ผมก็จะริดใบออกก่อนเพื่อป้องกันการคายน้ำของ ต้นเพรมน่านะครับ ต้นพวกนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปลงกระบะปักชำไว้นะครับ เพื่อเป็น ต้นทุนสำหรับ ทำบอนไซของเราต่อไปนะครับ ตรงส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ ตัดออกมาจากต้นแม่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาไป ลงกระถาง อันนี้ก็จะเอาไปปักชำนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูเป้าหมาย ใหญ่ของเรานะครับ ของวันนี้ก็เป็นต้นแม่ตรงนี้ ก็ขั้นตอนแรกของผมนะครับ เป็นขั้นตอนของการดู รากก่อนแล้วกันนะครับ คิดว่าการดูรากน่าจะสำคัญระดับหนึ่ง เพื่อที่จะ มองหาหน้าไม้ไปด้วย ซึ่งการ มองหาหน้าไม้นี่ก็เป็นขั้นตอน ที่ยากอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่อย่างผมนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตอนที่ผมปลูกผมได้หาอะไรรองไว้หรือเปล่า แต่ที่เห็นรากก็ค่อนข้างจะ รอบอยู่นะครับ แต่จะไขว้กันไปไขว้กันมา ขอเอาดินด้านข้างนี้ออกบ้างก่อนนะครับ มันเกะกะมาก ต่อจากนี้ก็ เริ่ม จะเห็นโครงสร้างแล้วก็จะได้ตัด รากบางเส้นที่ มันเยอะเกินไปออกบ้างนะครับ จัดรากที่ไขว้ๆกันให้เป็นระเบียบนะครับ นี่เป็นการจัดรากแบบคร่าวๆนะครับ ตอนนี้รากของผมก็ เข้าไปอยู่ในใต้ดินนะครับ เรียบร้อยแล้ว เป็นการจัดรากแบบคร่าวๆนะครับ หลังจากนี้ก็รอการแตก แล้วก็มาจัดทรงกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเอาดินลงให้เต็มเหมือนเดิมนะครับ ดินเก่าที่ขุดไว้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะเสร็จตรงนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ก็อย่าลืมนะครับ ลงมือทำไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะออกไปออกแดดเลยนะครับ เพื่อเวลาแตกมาจะได้ ข้อไม่สูงเกินไปนะครับ